เฮ้ย มันจะลามที่นี่
ข้าผิดแล้ว
ต้องนั่งเงียบๆเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยไวมากโคตรไว เฮ้ย เฮ้ย โคตรไวพี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีลุงป้าน้าอานะ ทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับพี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ได้กลับเข้ามาอยู่ ในป่านะครับโซนกระต๊อบของลุงสามนะพี่ๆผมเนี่ยก็ได้มาคนเดียวนะวันนี้ แล้วผมเนี่ยก็ได้ยินข่าวจากพี่ทองดีนะว่า ไอ้คนแขนดำนะครับที่พี่ทองดีเนี่ยเคยจัดการมันไปนะ มันกลับมาที่กระต๊อบอีกแล้วนะพี่ๆมันเนี่ยไปค้นหิ้งพระพี่ทองดีนะ วันนี้จนเละเทะหมดเลยนะผมขึ้นไปดูเห็นกับตาเลยพระอะไรบนหิ้งเนี่ยร่วงลงมาหมดเลยนะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่ในกระต๊อบนะโชคยังดี ไอ้เจ้าปลาทูเนี่ยก็ได้มาบอกผมนะ มันจะเข้าไปห้ามแล้วแต่มันก็กลัวโดนทำร้ายนะเพราะไอ้แขนดำเนี่ยมันกลับมาคนเดียว แต่รอบนี้เนี่ยมือมันเนี่ยไม่ได้แขนดำนะ เหมือนมันเนี่ยจะล้างมนต์ดำตรงนั้นเนี่ยได้แล้วนะพี่ๆแล้วมันกลายเป็นคนเล่ร่อนไปเลยนะตอนเนี้ยเหมือนคนบ้าเลยนะ ผมก็ต้องจัดการมันนะครับ ผมก็หนีตามรอยมันมามันก็มาสิ้นสุดอยู่แถวๆนี้นะ เพราะว่ามันมีรอยแหวกหญ้าอะไรมาเต็มเลยนะจนมาสิ้นสุดทางแถวนี้นะครับพี่ๆแต่ผมจะเดินเข้าไปหาเรื่อยๆนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็จะมืดแล้วพี่ๆผมเดินตามมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะ ยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะ แต่ก็ยังมี มีดอาคมเนี่ยมานะผมจะจัดการมันนะพี่ๆผมจะไม่ปล่อยมันไปแล้วนะเพราะว่าผมเคย ใจดีกับมันแล้วนะครับพี่ทองดีก็เคยใจดีกับมันแล้วเหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ หักหลังนะครับมันก็ยังกลับมา วันนี้ผมต้องจัดการมันให้เด็ดขาดนะครับ ถ้ามีภาพอะไรที่รุนแรงนะผมอาจจะต้องปิดกล้องก่อนนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวพี่ๆเห็นเป็นรอยแหวกทางมาทางนี้นะ นี่เลย ผมก็เดินมาจากทางนี้นะพี่ๆนะ <coughs> ที่นี่ก็ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเพราะมันเป็นเส้นทางเลี่ยงจากกระต๊อบลุงสามนะตรงเนี้ย เนี่ยนะเป็นรอยทางอยู่นะมันน่าจะมาทางนี้แหละ ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะพี่ ตอนนี้ก็กล้องผมอาจจะเริ่มเบลอแล้วนะครับ เป็นเวลา6 โมงละ ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ แต่ว่าในป่าเนี่ยมันจะเริ่มมืดไวกว่านะ เพราะแสงทะลุออกมาไม่ได้นะครับ ในโซนป่าเนี่ย ที่นี่อันตรายมากนะคนเดียวเนี่ย ผมไม่น่ามาคนเดียวเลยนะ ผมนึกว่ามันจะเข้ามาไม่ไกลนะ มันเดินมาไกลมากเลยนะพี่ๆนะ ถ้าเป็นอะไรที่อันตรายผมต้องหนีก่อนนะพี่ๆ ถ้ามันมีพวกนะ แต่ถ้ามันคนเดียวเนี่ยผมว่าผมจัดการมันได้อยู่นะ <coughs> ลมเป่าทำผมระแวงเลยนะ พอเริ่มมืดเนี่ยผมก็เริ่มระแวงที่นี่ พอมืดเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆน่ากลัวหน่อยนะ ดูดิ เฮ้ยพี่ เฮ้ย มีคนสองคนด้วย สองคนเลยพี่ เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่แล้ว ขึ้นต้นไม้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่น่าใช่คน ไม่น่าใช่คน น่าจะสมิง มันดิ้นพลุ่นพล่านเลยดูดิ มาเสร็จเหยื่อสมิงแน่เนี่ย เฮ้ย ขนลุกเลยพี่ ตอนนี้ผมรีบปีนขึ้นมาที่สูงแล้วนะ เกือบไม่ทันเนี่ยที่ไม่เห็นผม ผมขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะ เพราะถ้าผมอยู่ที่ต่ำเนี่ยเสร็จมันแน่เลย
ข้าจะไม่ฆ่าใครอีกแล้ว
เฮ้ย ต้องเงียบๆเลยพี่ๆ ดูมันเช็ดคราบตรงปากมัน
ข้าไป ไส้ของเจ้า
มันเอาอีกแล้ว มันพาผม แสดงมันรู้ว่าผมต้องตามมา มันเลยล่อผมมา ที่ชุมสมิงแถวนี้นะ ผมไม่รู้ที่นี่ที่ไหนเลยนะ แต่รู้แต่ว่ามันมีสมิงนะแถวเนี้ย มันล่อผมมาถึงป่าแห่งนี้เลย
ข้ายอมแล้ว ข้าจะไม่ฆ่าใครอีกแล้ว
มันอยากให้ผมเนี่ยโดนสมิงกินแน่เลย มันถึงแอบล่อผมมาเนี่ย
หอมหวานเหลือเกิน
เฮ้ย เฮ้ย มันจะลากมาที่นี่
ข้าผิดแล้ว
ต้องนั่งเงียบๆเลย
ขอโทษ
ผมอยู่บน ยอดไม้เนี่ย ถ้ามันเดินมันมาทางนี้เนี่ยผมเสร็จมันแน่เลยนะ
มานี่ แล้ว
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นอนลงไป ข้าผิดแล้ว ข้าขอโทษข้าจะไม่ฆ่าใครอีกแล้ว
มันมาใกล้ๆผมเลยดูดิ
ข้าขอโทษ
โอ้ย ใกล้มากพี่ๆ ตอนนี้ผมกลัว
หาคนมาให้ข้า เดี๋ยวนี้ ข้าสัมผัสได้ว่าแถวนี้มันมีคน
เฮ้ย
ไป ข้าไม่รู้ งั้นเจ้าก็ไปเอามา เดี๋ยวนี้
อ๋อพี่
ไป
ผมนั่งตรงนี้คนเดียวอุ๊ย
เป็นพระเดินธุดงค์แถวนี้ เพื่อจะได้กินใครสักคน ไปหามาเดี๋ยวนี้
ไหน
เร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าจะนั่งสมาธิรอตรงนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไป
จงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็น ผมท่องคาถาไว้นะจงไม่เห็นผม โอ้ย พี่ ตอนนี้มือผมสั่นใหญ่เลยนะ เฮ้ย โอ้ย
บอกให้ไป
ตัวมันผอมซูบเลยนะดูดิ
ถ้าไม่ไป ไปกูจะดูดเลือดมึง กูจะกินร่างมึงให้หมด ตัว พูดว่าไง ตัว ข้าไม่เจอ ทำไมหรอก
เฮ้ย มันเอาอีกแล้วพี่
ไม่
เหมือนมันจะไม่ยอมปล่อยนั่นไปนะ ผมไม่ช่วยมันนะครับไอหมอนี่แหละที่มันไป
ทำไม
ยุ่งกับต๊อปพี่ทองดีนะ
ตัว นี่ตัวหรอก
รื้อจนพังหมดเลยนะ
ตายตรงนี้แหละ
มันสมควรโดนแล้วนะพี่ อุ้ย น่าเวทนามากๆเลยนะครับ แต่มันก็สมควรแล้วนะ บาปกรรมที่มันทำไว้นะ แน่นิ่งไปแล้ว
ทาสข้าต้องสมควรตาย
ไม่ไหวแล้วพี่ ผมจะต้องลงแล้วก็กลับแล้วนะ
โดยสมบูรณ์
ถ้าผมกลับเนี่ย ถ้าผมไม่กลับเนี่ย ผมเสร็จมันแน่เลยนะ ขอลงก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องหาทางลงหนีก่อนนะ
ถามว่าใคร
ไปก่อนนะพี่ เฮ้ย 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 ไวมาก โคตรไว เฮ้ย เฮ้ย โคตรไวพี่ ไวมาก เฮ้ย โอ้ย ไปพี่ ขออนุญาตออกจากป่าก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไว โคตรไวเลยพี่ เมื่อกี้อยู่กันโคตรไกลเลยนะ อยู่ๆมันก็โผล่มาใกล้ๆผมเลย เหนื่อยมาก เนี่ยผมรู้ได้ไงว่ามันมาที่นี่นะ มันทิ้งร่องรอยไว้เต็มเลยนะเนี่ย เพื่อให้ผมเนี่ย ตามมันไปนะ เห็นไหมพี่ๆ ระหว่างทางเนี่ยมีแต่รอยตัด กิ่งไม้อะไรเนี่ยตลอดทางเลย ผมก็เดินตามมาตั้งแต่บ้านพี่ทองดีเลยนะ มันตั้งใจทิ้งร่องรอยเอาไว้ เพื่อให้ผมเนี่ยตามมันเข้ามานะครับ มันจะล่อผมมาในดงสมิงนะ มันกะให้ผมเนี่ยโดนสมิงกิน แต่ตัวมันเองเนี่ยไม่รอดแทนนะ นี่นะ ดูร่องรอย ผมมาที่นี่ผมไม่เคยเห็นเลย นอกจากไอ้หมอนี่แหละมันทิ้งร่องรอยให้ผมตามมานะ ดู โอ้ เสียง มันยังอยู่นะ โอ้ ใจหายใจคว่ำหมด <coughs> ต้องรีบกลับไปบอกพี่ทองดีนะ <coughs> ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะทำร้ายคนอื่นไปเรื่อยๆนะ ไอคนเนี้ยที่ผมไม่ช่วยมันเนี่ยเพราะว่ามันสมควรนะครับ ต้องไปดูร่องรอยบ้านพี่ทองดีนะ ตอนเนี้ยคือ มันเอาพระพุทธรูปที่ผมเนี่ยเอาวางไว้เนี่ย เฟี้ยงทิ้งลงกับพื้นหมดเลยนะครับ จนผมเนี่ยต้องมาหาตัวมันนะเพื่อจัดการมันนะครับ เพราะผมเคยดีกับมันแล้ว พี่ทองดีก็เคยดีกับมันแล้ว <coughs> แต่ว่ามันก็ยังกลับมาเล่นงานแล้วก็มาทำร้ายข้าวของพี่ทองดีนะ จนผมต้องมาหามันที่นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันมีความคิดที่ดีมากนะ มันจะล่อผมมาที่นี่นะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเจอกันข้างนอกป่านะ เดี๋ยวผมขอตัวออกจากป่าก่อนนะครับผม <coughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อกี้ระหว่างทางกลับมาเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียง มันเนี่ยดังไล่หลังข้างบนมาเลยนะพี่นะ <coughs> เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะ ไอคนนี้มันน่าจะเป็นสมิงพระนะครับพี่ๆที่อยู่ที่วัดร้างนะ มาถึงน้ำตกแล้ว ถ้าผมอยู่คนเดียวเมื่อกี้ถ้าผมโดนมาเล่นงานขึ้นมาเนี่ย อาจจะแย่เลยนะ แต่ว่าผมหนีมาก่อนคือผมคิดถูกแล้วนะครับ ถ้าอยู่เนี่ยแย่เลย โอเคพี่ๆเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ คลิปวิดีโอหน้านะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องกลับไปบอกพี่ทองดีนะครับให้มาช่วยจัดการเจ้านี่นะ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ